ค่ะ ขอนำเสนอให้รับชมกับรถเก๋งมือสองราคาแบบคุ้มค่านะคะ ถูกมากค่ะทุกท่าน 39,900 บาทนะคะ ราคานี้ถูกมากๆค่ะ คุ้มมากๆด้วย สภาพดีได้ไปใช้ยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ราคาเบาๆ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ รถยนต์ปี 02 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ สีบรอนซ์ทองค่ะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ มี airbag ABS ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวย แม็กยางยังใช้งานได้ แอร์เย็นเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ตัวรถขับได้วิ่งได้ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถถูกต้องพร้อมตรวจโอนที่กรมขนส่งทางบกได้เลยนะคะ เครดิตดีไม่ติดบูโรดันยอดจัดเต็มค่ะ สนใจคันนี้ดูรถได้แถวสี่แยกทศกัณฐ์ถนนพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพนะคะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นรถเต็นท์นะคะทุกท่าน สนใจโทรคุยโทรนัดล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวจริงไปทดลองขับตัวจริงด้วยตนเองนะคะ รถราคาถูกๆ สภาพสวยตามรูปนะคะ สนใจไปดูกันก่อนค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ